วีลงมาเนี่ยวีลงมาใช่ไหม ตัดพอดีคิ้วเนี่ยตัดขึ้นมาเนี่ยสวนขึ้นไปเลย แถว นั่นแหละ เล็มตรงนี้นิดนึงเนี่ยยาวไปหน่อยเล็มออกตรงตรงตรงพอ จอนดูจอน มันไม่เชื่อมมาทางนี้ เห็นไหมนะ ชกขึ้นมามันไม่เชื่อมเห็นไหม มันไปเว้าอยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องตัดแทรก deep cutting ออกตรงนี้ เดี๋ยว deep ยกขึ้นมา deep พอ เนี่ย มันจะสบายไปหรือเปล่า แหม ชี้เป้าเฉยๆเนี่ยมันยาวไปเนี่ย deep นั่นแหละถูก
เอ๋นิดนึงก็ไม่ได้นะ
เนี่ยยกขึ้นมา ตัดเป็นรูปตัวยูเนี่ยมัน ยกสี่ข้างองศา deep parting ใช่ไหมเนี่ย deep ยกทั้งหมดเลยเนี่ยมันแข็งกระด้างไป ยกมันแข็ง นั่นแหละ นั่นแหละ เนี่ยดี พอยมันคัดมันกรอบมันกระด้างมันแข็ง ตัดให้มัน soft ตัวเนี้ย ยกขึ้นมาตัด พอย soft ขึ้นมา เนี่ยตรงเนี้ยพอย ที่พยายามตัดตรงให้ตัด point cutting นะเอาฟันปลามาสับเป็นบางกว่านี้อีก นะเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดา จากผิดเดี๋ยว สับมันขึ้นไปอย่างเงี้ย ฟันปลาเนี่ย ใช้หวีด้านอะไรใช้หวีด้านห่างเลยเอาด้านห่างขึ้นมา สับขึ้นไป ที่สับตั้งแต่นี่จังหวะที่หนึ่งสับตรงนี้ เอามานี่สับให้ดู ถือ จังหวะที่หนึ่งอยู่นี่1 2 3 4พลิกหวีลง1 2 3 4พลิกหวีลงหวีเคลื่อนขึ้นไปตลอด ซ้อมไหมต่างกันไหมเนี่ย ทำดู เนี่ย แค่นั้นแหละพลิกหวีลงมาด้วยช้า นั่นแหละ ตรงไหนมันหนาก็สับ ใช้ฟันปลาดิฟก็ได้เนี่ยดิฟเข้าไปเลยเนี่ยฟันปลาดิฟเข้าไป สับสับ ปล่อยสับแล้วปล่อย เอาหวีเคลิ่งลงมานั่นแหละ ดีขึ้นไหม ไปทางนู้นเลยทางนู้นเลย หนาอยู่พยายามมองให้มัน soft อย่ามองให้มันกระด้างอย่ามองให้มันหนา นั่นแหละดี ดี พออย่าขึ้นสูงตรงเนี้ยถ้าพี่สับขึ้นสูงทุยมันจะหายไง เราสับแค่เนี้ยสามชั้นเนี่ยชั้นที่1 2 3เนี่ย เห็นไหม ไม่น่าขึ้น แต่เรื่องซอยผมข้างบนพี่แม่นอยู่แล้วแหละใช่ไหม พี่แม่นอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ยกดูก็รู้เห็นไหม มันแม่นเนี่ยมันไม่เหลือ แต่มาปรับปรุงเรื่องฐานล่างใช่ไหม
เก็บรายละเอียด
ฐานล่างเก็บรายละเอียดตรงช่วงตัวซอฟตรงเนี้ยแค่นี้เองใช่ไหมนิดหน่อย พอกับโจอี้ ใช่ไหม ไปพอ
น้อยเนาะ
ส่งแขก นั่นแหละมันได้ 80% ก็โอเคนะ แต่ถ้าจะให้ดีมันต้องได้ 100% เต็มมันจะทำมาหากินได้ มันไม่ยากหรอก โจอี้ไม่เป็นอะไรเลยเขายังเรียนได้พี่ นั่นแหละ นี่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มาออกหน่วยกันนะเรียนจบแล้วก็มาขยันออกหน่วย ก็ตัดผมกันได้หมดแล้วนะ สบายใจ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผลงานของช่างแอน ที่ตัดผมทรงอะไร
ตรง แบบยาวเลยหรือว่าจะแบบนี้ก็ได้ กำลังคิดอยู่
พี่แอนเดี๋ยวเอาคนนี้ไปซอยผมก่อน
เออเออเออ
ไปซอยก่อนเดี๋ยวปัตเตอร์เลียนเดี๋ยวยกให้ช่างผู้ชายไป ซอยแก้กุ้มไปก่อน เอาอากาศออกเอาคอออกพี่ เอาผ้าออกจากคอ อยากจะเรียนตัดผม อยากจะซื้ออุปกรณ์ตัดผมนะครับ สนับสนุนทีมงานช่างใหญ่ สอบถามรายละเอียดเข้ามา 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย